ศัตรูไม่ไฟ เชื่อ ศัตรูไม่ไฟศัตรูไม่ไฟ ศัตรูไม่ไฟ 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 ศัตรูไม่ไฟ
แล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ รู้สึกโอเค ไป เอาแนะนำตัวกันหน่อยแนะนำตัวกันหน่อย ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อเด็กชายหรือว่าสิงสว่างครับชื่อเล่นชื่อเฟรม
ช้าช้าสิ เอาอมก่อน
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวายุพัฒน์กัฒนสมบูรณ์ครับ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อโอมครับ
ผมชื่อเด็กชายหนุภาพสิงสว่างชื่อเล่นชื่อเฟรมครับ
อ้าว รับบทเป็นคู่สี คู่แสดงกันนะฮะซึ่งประชันกันได้มันมากจริงๆนะฮะ ทำไปกี่เทคแล้ววันนี้
3-40 กว่าเทคแล้วครับ
<laughs> เอ้ยไม่ถึง
20เทคครับ
ประมาณ20ประมาณ20ทำตั้งแต่8 โมงเช้าครับ <laughs> เอ้ยไม่ใช่
7โมงเช้าครับ
ตั้งแต่ 7
6
8 โมง
โมงเช้ายัน
9 โมงกว่าครับ
8 โมงครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็กดติดตามกันด้วยภาคหน้าจะมีใหม่สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ